แล้วได้พึกเล่นด้วย โอ้
เข้าไม่ได้
แล้วแบบเข้า
ไม่ใช่อะไรเข้าไม่ได้
แต่ถ้าพี่กายพี่กุ๊กหนูไอพีตูนเข้าได้ห้าคนน่ะ เข้ามาแล้วบวกพีพีอ่ะ รวมเลยอะ
อู้บ้าละ เอ็ม วี พี
แม่งก็ตีโอ้
พี่กับกุ๊กสองคนก็ชนะแล้ว เอ็ม วี พี อ่ะพี่พี่กับกุ๊กสองคนก็ชนะแล้ว
กระโดดไหมพี่กาย
อยากเล่นน้ำอ่ะ
ชอบสวนสนุกดูม
แม่งโดกล่องกูหมดแล้วกูไปแล้วไอ้เหี้ย
ผมรอฟาดไอ้หานี่อยู่เนี่ย
ไปแล้วนะ แม่งเอ้ยไม่ทันใครเขาหรอกต่อให้ทันยังไงฝรั่งแม่งก็ยังได้เน็ตแม่งไม่ดี
พี่กาย มีคนตามหลังอ่ะ
เออมึงตามหลังกูเหรอ
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
มันตั้งตีกันไม่ได้เฮี้ยมึงมึนจากไหนเนี่ย
ยิงดิ
ตามหลังพี่เหรอ
เออ
My gosh
เอาตีกันได้แล้ว
ไม่เห็นใครตามกูเลยเฮีย
นู่นพี่กายวิ่งไปนู่นแล้ว ใช่ป่าวะยืนอยู่ตรงทุ่งดอกไม้อ่ะ
ใช่
เฮ้ยใครวะ อ้าวอ้าว เอ้า
อ้าวเฮ้ยเฮ้ยแลกแลกแลกทำไมมันว้า my god
พี่กายให้หนูมา
มึงอยู่ไหนอะ
ข้างหลังพี่กายอ่ะ
ไหนวะ
ตืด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 
เอามิกตามมา
หนูไม่มีอะไรเลย
ไอ้เฮียเนี่ยมึนไอ้สัตว์กางเกงเหล็กเนี่ยหมันไส้
จับไอ้เหี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้หาเนี่ย
หมันไส้เนี่ยไอ้เฮียเนี่ยหมันไส้ละ รอแม่งล่ะ
ล่อไม่ล่อไม่ล่อตูดล่อตูดล่อตูด
รอตูดพองเว้ยมึน
โอ๊ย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 ล่อตูดแม่งเลยกูมีแต่เข็มทิศ กูฟาดที่เข็มหลุดเลย
อ่ะ เฮ้ยมิกมาช่วยกูบวกหน่อยกูไม่มีอะไรกูไม่มีเกาะเลย
อืม
เอามือฟาดดิ โอ้ my gosh
อุ้ยเอ้านี่มันใครมาหลอยหลังกูอีกวะ เอ้ย ได้ได้ได้ฮะ
อ้าว อ้าว ทำไมกูตายวะ
โคตรมึนเลยวะใครว่าหลอยหลังกู
รอยหลังกูเหมือนกันนิก หนึ่งสองเข้า
เออ อยู่ดีๆแม่งก็โบ๊ะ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 
my god
อะไร ด่านนี้ มันช่าง
ได้ไหนวะมิก
ฮะ
เขาเริ่มมานะ
อ้าว
ไอ้แสบ
แล้วพี่กายเข้ามาเพราะไม่นี่เลย
ออกเลยออกเลย
ทับล็อบบี้ L O B B Y ใช่ไหม L O B B Y
แป๊บนึง
ครับผมใช่ไหม อะไรสีเย้สีเขียว
เย้มีสีเขียว โอเค
นี่ไงพี่กาย
เย่
เฮ้ยไอตัวนี้อีกแล้วไอวีพีตัวนี้อีกแล้ว
ไอ้เคียนี่อีกแล้ว
ไอ้ห่า
ไอ้เคียนี่แหละมิกไอ้ข้างๆมีสีแดงอะ แม่งมาด้วยกันว่ะ
อ๋อเออ
แม่งมาด้วยกัน
หนูว่าแม่งเล่นด้วยกันอะ
มันมาด้วยกันไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยกับ เอ็ม วี พี อ่ะเพราะว่าเพราะว่า
เมื่อกี้ตั้งแต่สองตาแรกๆกันเนาะแม่งก็อยู่ด้วยกัน
ไม่ไม่ไอ้ ไอ้ตอนแรกอ่ะไอ้เนี่ยมันมันยืนรอ เอ็ม วี พี อยู่แล้วพอ เอ็ม วี พี ตายอ่ะมันก็เข้ามาแล้วมันก็บอก เอ็ม วี พี อย่าเพิ่งเข้ามันน่าจะอยู่ด้วยกันแล้วพอพอมันมีน้ำเงินแล้วมันก็บอกแดงเข้าแล้วพี่ก็บอกให้มิกเข้า เฮ้ยเราเราลุมสองสองคนมัน
แบตหมดแล้ว ไหนดูหน่อยดิ
เนี่ยไอ้เหี้ยแบตหมดแล้วเหรอ ไอ้แบตกากมึงไม่มาตั้งแต่แรกวะ
ฮะ
รอก่อนนะ
รูอะไรนั่น
มันน้ำเนี่ยตรงนี้มันเป็นน้ำน้ำของพี่ใส เนี่ยน้ำ มิกไปได้ เอีย
อีกายบอกกูตาย
ไม่ดูสีกู
หรือสองคน
ไอ้เหี้ยเอ้ยมีสีแล้วมีสีละมาเร็วจังวะ
สตอมเบ พี่กาย
ว่าไง
มีกันตลกดีไหมวะ
ฮะ
มีกันตลก
เอาดิดิมิกเลือกเลย พ่อค้า
เป็นตลกหน่อยปะคะ
มิก
เป็นตลกหน่อย
มิกเลี้ยงได้มิก
กี่บาทวะคะ ไปทางนู้นเลยจ้า
ฮะ
ไปนู้นเลยจ้า เอออยู่นี่แหละ
นี่ โอเคน่าจะได้อยู่นะครับ โอ้ my god เขียวมีน้อย เอ้ยน้ำเงินมีน้อย อยาก มีใช้แบตอยู่เหรอ เอามากินมั่ง เดินมาบ้านเดินมาเอาเอามากินมั่ง
อืม
เอามากินมั่ง
อร่อยนะคันจะรู้อ่ะ
อ้าวสีกูหายไหนหมดวะ
อ้าว หาย
จากห้าคนหายไปเหลือสองคนในพริบตา What สีแดงแม่งโหดว่ะ
มีอยู่คนสีแดง
สีแดงแม่งมีเยอะอะ เจอเพื่อนแม่งคนหนึ่งเจอแม่งละคนหนึ่ง เฮ้ยมึงมาบวกกับกูดิเฮีย เป็นเฮียอะไรทำไมชอบหนีวะไม่รู้สีแม่งชอบหนีเฮียสีแม่งมีเยอะกว่าแต่แม่งชอบหนีคนมึนอะ
ที่โดนไปทีปะ
โดนไปหลายทีไรแค่เนี้ย ชอบหนีควย พี่เป็นนักหนีเหรอสัตว์
อ่าสัตว์รู้ทางด้วยเนาะถ้าเป็นแบบไม่รู้ทางเงี้ยเนาะ
แม่งมึนในสัตว์เนี่ยชอบหนีควย
วิ่งจนตันนะ
หนีอยู่ได้สัตว์เร็วด้วย พ่องนักหนีเลยสัตว์ นั่นไงสีกูเหลือหนึ่งแล้วมึงฆ่ากูเลย ควย
ไอ้ตลกไอ้ตรงคุย
นี่แม่งมึนสัตว์หนีอยู่ได้
คุย
ยังไม่โดนอีกเหรอ มึงไปหาสีมึงไปสัตว์ My gosh ขอ ขอเก็บเรียงตัวได้ไหมถ้าเก็บพร้อมกันนี่ตายเผลอๆเก็บเรียงตัวจะตายแล้ว แดงกูอยู่นี่ Hello my friend นายอยู่ไหน กูเผยตัวเนี่ย พี่
เอาพี่
บวชมา
พี่ไปทำอะไรมาบวช ไปตัดมา ตัดตรงเลยวะ
ทรงเท่นะมึงอะ แดงแม่งเนียนว่ะเฮีย
ดังไหมนะพี่
ดังอะไร มีผม
เออ ดีนะยังมีผมเนี่ย
ตายยากนะเฮีย
เขาตัดทรงอะไรให้มึง
กินเฮ็ด
ฮะ
กินเฮ็ด
เป็นไงเกี้ย จริงๆไอ้เหี้ย
มึงตัดร้านขายนาตาเลีย
ดีนะตอนแรกเราไม่ตัด skinhead เนาะ ไม่งั้นเป็นแบบเนี้ย
เนี่ยเรา skinhead อะ
มันไข่ลูกเขยเลย
<laughs> มันไข่ลูกเขย
เนี่ยหวย
มันไข่ลูกเขย
มีเรื่องตลกเหรอให้จัด ไอ้ไข่ลูกเขยไอ้จัดนี่ ไอ้ไข่ลูกเขยไอ้เหี้ย เนี่ยเราลอง skinhead
ดีนะกูไม่ตัดตรง skinhead ไอ้เหี้ย
ดีนะแต่แค่ลองส่ง สักก็ skinhead ไอ้เหี้ยกี่บาทแล้วพี่
สามสิบ
มึงบอกเขาว่า
skinhead
ไอ้เหี้ยแดงแม่งหนีทุกคนเลยไอ้เหี้ย ชอบหนีเหรอสุด แม่งหนีกูทุกคนเลย
เออ
มีไอ้คู่ เอ็ม วี พี นั่นน่ะแม่งไปแล้ว ตายแล้ว หมายถึงว่าไปจากโลกนี้นะ
ไอพี่เมื่อวานอ่ะ กูเผลอไปตีมึงดิอันนั้นอ่ะกูไม่อะไรหรอกกูแกล้งมึง ไอ้สายเกมเขาจะเลิกเกมเขากำลังจะเลิกฮะกูก็ดักรอตีอ่ะโป๊ะโป๊ะโป๊ะไอ้เหี้ยเกม
อ่าใช่
ไอ้เหี้ย
ตีได้ก็ตีดองเลย
กูก็ว่าอยู่ไอ้มิกแม่งจะไปดู skin ในพีแล้ววะ
ไม่แกล้งเอง
<laughs> ไอ้เหี้ยโคตรมึนเลยแหละ
มันก็เรียนนะพี่ไก่โอ้อะ
เอามากูหนี
เรารอไปใกล้จบสองก็แหละ
เออมาเล่นด้วยกัน
มึงนี่ก็แหลกไม่เลิกให้แหลกเมื่อวานแล้วนะ
น้ำเงินมาดิกูบอกเลยว่าสีกูมีน้อยแต่ร้อยเป็นเว้ย
อะไร ตัดตรงนี้ด้วย
จบเกมแล้วมิกเสียวชนะเว้ย บอกเลยสีเขียวมีน้อยแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะรู้จักเปล่า
แกฆ่าคนเดียวเลยเหรอ
เออ สีแดงตายเพราะพี่หมดเลยทุกคน
เฮ้ย เฮ้ย
my god oh my god อืมบ๊ายบาย
คลิปแล้วคลิป